สวัสดีครับ เคยิ่งเจริญเครดิตครับ ตัวนี้ขออนุญาตนะที่ทำการปิดไปแล้วนะครับ พอดีผมเห็นว่ามันสวย สวยมากผมก็เลยขออนุญาตเอามาทำเป็นรีวิวเรียกโฆษณาลงให้กับทาง เป็นเครดิตของผมนิดนึงนะครับ เรียกโฆษณาหน่อย ตัวนี้สภาพนี่ เรียกว่า ขาดแค่กล่องนะครับเนี่ยก็เป็นของใหม่เลยล่ะครับนี่ นี่ ริ้วรอยนี่แบบ ไม่มี ตัวล็อกเป็นขนาด ไซส์มหาชนเลยนะครับที่ทุกคนตามหาขนาด บี จี สิบห้า นี่ ตกปลาไม่เล็กไม่ใหญ่ ไปได้ทั่วไทยนะครับก็เลยเอามาทำ อ่า นี่ครับ ริ้วรอย สปงสปูน เนียนกริบ ขาดแค่กล่องครับก็ทำการปิดไปเรียบร้อย อ่า ตัวนี้ใช้เวลาประมาณ ไม่ถึงห้านาทีนะครับหลังจากที่โพสต์ไปแล้ว ครับก็ ขาประจำเหมือนเดิม <laughs> นี่ครับ รอก ไม่มีเสียงนุ่มลื่น smooth มากนะครับรอก เหมือนเหมือนได้ซื้อได้ลอกได้ซื้อได้ได้รอกใหม่ตัวนึงครับแต่ ไม่มีผลิตแล้วนะครับหาซื้อที่ไหนแบบสภาพอย่างนี้หาซื้อ แบบนี้ไม่ได้ครับประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เลยครับ ขาดกล่องอย่างเดียวแค่นั้นเอง สมัยนี้หาซื้อรอกสภาพอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลยเอามาทำ รีวิว สวยงามครับ มันต้องทำอ่ะ มันต้องทำรีวิวอ่ะถ้าไม่ทำนี่ถือว่า <laughs> ถือว่า ขาดเครดิตของเคยิ่งเจริญไปเลยนี่ ครับ หมุน โอ้ นุ่มมากลื่นมาก นุ่มๆครับ สภาพสมกับตัวสมกับราคาที่ตั้งไว้ครับสมสมกับเขาแล้วล่ะนี่ ใส่กริปเนียนกริป ครับ ก็เลยเอามาเรียกโฆษณากันไปขอบพระคุณครับ